นายกสันติเหมันนะครับนายกนายกเทศมนตรีเมืองคลองแหได้นำคณะผู้บริหารครับลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำเพื่อเตรียมความพร้อมการป้องกันและแก้ไขปัญหาในช่วงฤดูมรสุมครับ ตั้งแต่วันพฤหัสบดีนะครับที่ สิบหก เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาครับนายสันติเหมันครับนายกเทศมนตรีเมืองคลองแหพร้อมด้วยคณะผู้บริหารก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบระดับน้ำแล้วก็ปัญหาน้ำท่วมขังพื้นที่ภายในเขตเทศบาลเมืองคลองแหนี่โอ้โหขึ้นมาขนาดนี้เลยทีเดียวนะครับจากการระบายฝนตกหนักมาเนี่ยนะครับทางนี้เนื่องจากฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องนะฮะท่านผู้ชมครับโอ้โหแบบควรที่จะระแวดระวังให้ดีเพราะว่าน้ำไหลเชี่ยวมากๆเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมน้ำเยอะจริงๆนะฮะพร้อมกันนี้ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกได้ประกาศเตือนจะมีฝนตกหนักในบริเวณภาคใต้ซึ่งส่งผลกระทบในพื้นที่จังหวัดสงขลาตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็เผื่อยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ เลยทีเดียวนะครับซึ่งนายสันติเหมมันนายกเทศมนตรีเมืองคลองแหก็ได้เปิดเผยครับว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมกราคมของทุกปีแน่นอนที่สุดว่าจะเป็นช่วงฤดูฝนก็อาจจะมีฝนตกหนักแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาอุทกภัยนะครับได้เลยทีเดียวนะครับทางเทศบาลจึงได้เตรียมความพร้อมต่างๆนะครับเพื่อรองรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ให้เกิดความเสียหายขึ้นมาโดยเฉพาะเครื่องสูบน้ำตามจุดต่างๆก็มีความพร้อมที่จะรองรับหากเกิดอุทกภัยรวมถึงป้ายประชาสัมพันธ์การแจ้งเตือนระดับน้ำตามที่เห็นไปแล้วในภาพข่าวนะครับท่านผู้ชมครับซึ่งทางเทศบาลเมืองคลองแหก็ได้นำไปติดตั้งในพื้นที่เสี่ยงตามจุดต่างๆในพื้นที่ของเทศบาลเมืองคลองแหเรียบร้อยแล้วนะครับทางนี้หากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขังแล้วก็ต้องการกระสอบทรายก็สามารถที่จะมาขอรับได้ที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองคลองแหได้เลยทีเดียวนะครับเอาละครับอันนี้ก็ฝากบอกไปยังในส่วนของประชาชนนะฮะนี่นะฮะผู้บริหารเองก็ได้ลงพื้นที่เองนะครับแล้วก็ได้เตรียมความพร้อมต่างๆไว้ให้เรียบร้อยด้วยนะครับนะฮะอยากจะขอเตรียมความพร้อมในทุกๆมิติด้วยนะครับทั้งนี้เพื่อสวัสดิภาพนะครับแล้วก็ให้เกิดความเสียหายน้อยที่สุดสำหรับประชาชนนั่นเองนะครับสำหรับทีม Morning Walk ของเรานะครับที่แถวริมคลองคลองชนนะครับท่าตอนนี่เดินไปดูแล้วโอ้โหเรียกได้ว่า นะครับน้ำมาเร็วแล้วก็มาแรงมากๆเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแล้วก็นอกเหนือจากนี้นะครับจากที่น้ำท่วมนะครับนะทำความเสียหายในปีที่ผ่านมานี่ก็ยังไม่ได้มีงบประมาณลงมาช่วยเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นน้ำแล้วก็อดที่จะตกตกใจเสียไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ ก็ไหลเชี่ยวมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นน้ำวนนะครับเสียงดังสนั่นหวั่นไหวกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับก็ส่งความปรารถนาดีมาให้กับทุกพื้นที่แล้วก็ขอให้กำลังใจกับในส่วนของส่วนราชการที่จำเป็นที่ต้องเอาใจใส่ดูแลด้วยนะครับเพราะว่าช่วงหน้าฝนนี่ฝนเดี๋ยวนี้นะครับเป็นอะไรที่กระหน่ำลงมานะครับไม่ขาดสายแล้วก็โอ้โหปริมาณน้ำมวลน้ำนี่เยอะจริงๆเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นจัดการได้ยากขึ้นกว่าเดิมจึงต้องเตรียมอย่างน้อยนะครับทวีคูณไปนะครับสักหลายๆเท่าหน่อยนะฮะเพื่อที่ว่าจะสามารถที่จะแก้ปัญหาได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ส่งนะครับความปรารถนาดีนะครับอ่านะครับความห่วงใยมายังทุกท่านด้วยนะครับก็